เผยตัวเลือกสี Galaxy Z Flip 6 และ Fold 6 ก่อนเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดว่าทาง Samsung จะเปิดตัว Galaxy Z Flip 6 และ Z Fold 6 ในงาน Galaxy Unpacked 2024 ในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้แล้วครับ ล่าสุดจอแม่นอย่าง @eveleak ก็ได้เผยถึงตัวเลือกสีของจอพับทั้ง 2 รุ่นนี้แล้วครับ โดย @eveleak ได้โพสต์ผ่าน X ของตัวเองของตัวเลือกสีของทั้ง 2 รุ่นไว้ตามนี้ครับ Galaxy Z Flip 6 จะมีสีฟ้า มิ้นท์ เงิน และสีเหลือง ส่วน Galaxy Z Fold 6 จะมีสีกรมเนวี่ สีชมพู และสีเงินครับ ซึ่งสีที่ว่านี้จะเป็นสีหลักของทั้ง 2 รุ่น แต่ก็ยังมีสีที่เป็น online-exclusive อยู่ด้วยครับ โดยรุ่น Z Flip 6 จะมีสีดำ พีช และขาว ส่วน Z Fold 6 จะมีสีดำและสีขาวครับ และเมื่อดูแล้วสีชมพูจะเข้ามาเป็นสีในตระกูล Galaxy Z Fold 6 Series ครั้งแรกครับ เพราะปกติ Samsung มักจะใช้สีที่เรียบง่ายและเข้มมากกว่าในตระกูลนี้ครับ แต่เหมือนว่าทางแบรนด์ต้องการเพิ่มตัวเลือกสีที่ดูสดใสมากขึ้นในปีนี้ เพื่อใครที่ชอบสีสันที่สดใสครับ